ครับสวัสดีครับ FC ทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง 598 พารวยนะครับ อ้าวมื้อนี้บรรยากาศดีนะครับ แอดก็มีตัวเลขแนวทางสูตรใหม่ มานะครับ สูตรฮานอยนะครับ สูตรปริศนานะครับ เพิ่นก็ส่งมาให้หลายมือหลายวันแล้วเนาะครับเนาะ แอดมาลองคำนวณคิดคำนวณแล้วคำนวณอีกนะครับ ก็คือจังส่งเขาดีนะครับ จึงได้ อยากจะเอาลงให้ FC เบิ่งเนาะครับเนาะ ให้ FC พิจารณาเบิ่งว่า เขาจริงแท้บ่นะครับ ถ้าเขาต่อช่วงกันก็ค่อยจัด หรือว่า FC ท่านใดมักท่านใดชอบก็ค่อยจัดเด้อครับเด้อ เดี๋ยวจะได้ลงสูตรนี้ให้เบิ่งให้ชมกันนะครับ ซึ่ง แอดจะ คำนวณลงให้เบิ่งให้ชมเลยนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับ เป็นสูตรปริศนานะครับ สูตรปริศนาฮานอยนะครับก็มีทั้ง 3 ตัว และ 2 ตัวนะครับ เอา ก็มาไปเบิ่งไปชมพร้อมๆกันนะครับ สำหรับ สูตรปริศนานะครับ เพราะว่าฮานอยออกกัน วันละ 4 รอบนะครับ4 รอบ 4 รายการ แต่ว่า อาจจะมีผู้มักผู้ชอบจัดก็อยู่ 3 รายการนะครับก็จะเป็นหลายตัวแน่นได้ครับเด้อ FC ทุกท่านครับ จะหลายตัวแต่ว่ากับ บ่เกินไปเนาะครับเนาะเพราะว่า 3 รอบ ก็ 6เอา 3 รายการ 3 รอบ ก็ 6 ชุดนะครับ เอาเป็นจังไดนั่น กลับมาเข้าไปเบิ่งไปชมนำกันนะครับ FC ทุกท่านครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้แก่ทางช่อง 598 พารวยนะครับ ขอคนละ1ไลค์1แชร์จะขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับผม ครับสำหรับสูตรนี้นะครับ วิ่ง 6 วิ่ง 6 8 9 นะครับ จับคู่ 3 ตัวโต๊ะเต็งนะครับ 638 นะครับ 668 376 986 366 นะครับ 3 ตัววงกลมให้ที่ 638 376 986 366 นะครับ ก็คือสาเหตุที่หลายตัวนะครับ 3 รอบ 3 รายการ หรือว่าบางท่านก็จัดได้ 4 รายการนะครับ ก็ถึงได้หลายหางขนาดนี้นะครับเนาะ FC ทุกท่านครับ เอา มักชอบกันบ่นะครับ ส่วน2ตัวนะครับ2ตัวนี้จับคู่ให้ที่38 63 68 67 69 66 98นะครับก็ให้กลับเอาน้ำเด้อครับเด้อ FC ทุกท่านครับหรือว่าจะ จังใดกับพินิจพิจารณาเอานะครับ ให้พินิจพิจารณาเอานะครับมักชอบก็จัดถ้ามักจะกลับก็กลับเอานะครับเนาะ แอดบ่ได้กลับให้นะครับถ้ากลับให้ก็จะว่าหลายตัวนะครับ แต่ว่า น่าจะเข้านะครับเนาะน่าจะเข้าน่าจะเข้าถ้าเข้า สี่หาง หรือว่าเข้าสองหางบ่ขาดทุนนะครับถึงว่าเป็นหลายตัวก็ดีนะครับ FC ก็คิดคำนวณเบิ่งเอาเนาะครับเนาะ การตัดสินใจอยู่กับพี่กับน้องเฮานะครับ พินิจพิจารณาให้ดีก่อนที่จะลงทุนนะครับ
เอวอย่างเดียวนี้นะ
ก่อนที่จะลงทุน การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ พินิจพิจารณาให้ดีก่อนที่จะลงทุน นะครับ ไม่แน่นะครับงวดนี้นะครับเพราะว่าแอดคำนวณเบิ่งมานี่หลายมือหลายวันแล้วแต่ว่ายังบ่ทันได้กล้าเอาลงให้ FC เบิ่งเนาะครับเนาะ ยังไม่กล้าเอาลงนะครับมื้อนี้ก็เลยถือโอกาสอันดีนะครับ หลังจากวันที่9เดือน9แล้วนะครับวันที่10แล้วนะครับ วันดีวันดีคืนดีนะครับ ก็เลย จะลงให้ FC เบิ่ง FC ชมนะครับ ส่วนรัฐบาลไทยนะครับก็ตามต่อในคลิปหน้าเนาะครับเนาะ ว่าแอดจะไป ทำพิธีขอ อยู่ทางไหนนะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับ คือแอดว่าจะออกไปทางด้านนอกนะครับไปทำพิธีขอ ฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ เพราะว่าขอมาแล้วกลับไปออก ฮานอยแล้วนะครับ 11นะครับ ก็เลยจะไปขอใหม่นะครับ ก็บ่รู้ว่าจะไปหาอาจารย์ได้อีกนะครับหรือว่าจะทำพิธีเองนะครับก็รอชมในคลิปต่อไปอีกนะครับเด้อ จากนั้นแล้วก็ให้กด ติดตามนะครับกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนไว้นะครับกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนนะครับกดกระดิ่งสีดำด้านบนนะครับ ไว้ นะครับ กดติดตามทั้งหมดนะครับก็จะขึ้น ให้เห็นทุกคลิปทุกข่าวสารที่แอดได้ลงนะครับ เพื่อจะได้เบิ่งได้ชมก่อนใครนะครับแล้วก็ได้ จัดซื้อจัดหาฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้นะครับ ก็ คงจะเป็นเย็นนี้นะครับจะไปหา ทำพิธี ขอ รัฐบาลไทยนะครับ ช่วงนี้เอาฮานอยไปก่อนนะครับ จัดฮานอยไปก่อนนะครับ จัดได้ทั้ง3นอย4นอยนะครับ เอาสำหรับ สูตรนี้นะครับก็มีเพียงแค่นี้นะครับ ถ้าเขา อีกก็จะลงให้ FC ได้ เบิ่งได้ชมไปอยู่เรื่อยๆนะครับเนาะ เดี๋ยวก็ ลองพิสูจน์กันไปนะครับว่า จะเข้าเท็จจริงประการใดนะครับ เดี๋ยวจะไป หาสูตรเด็ดๆมาฝากพี่ฝากน้องอยู่เรื่อยๆนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกๆท่านนะครับที่เข้ามา เบิ่งมาชมนะครับมากด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้แก่ ทางช่อง598พารวย ก็ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้แก่ทางช่องเรื่อยมานะครับ ก็ขอให้ทุกท่านได้โชคได้ชัย ไปอยู่เรื่อยๆนะครับ ทางช่องก็จะ ไปหาคลิปเด็ดๆข่าวสารดีๆตัวเลขดังๆจากหลายๆสำนักมาฝากพี่ฝากน้องนะครับเอาสำหรับคลิปนี้ขอลาไปจากพี่จากน้องไว้เพียงแค่นี้ตามต่อกันในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีมีโชคมีชัยกันทุกท่านครับผม